พี่มนต์เชิญนะ
ท่านรัฐมนตรีคะเอ่อตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องการตั้งรัฐบาลแห่งชาติโดยเฉพาะจากคุณจเด็จนะคะตอนนี้ทางในส่วนของพลังประชารัฐหรือส่วนตัวท่านว่ายังไงบ้าง
รวมไทยสร้างชาติ
เออหรือไทยสร้างชาติโทษทีค่ะ
คือ ผมว่ารัฐบาลแห่งชาติเนี่ยก็มันเป็นเรื่องที่ไกล ไกลมากนะครับแต่ว่าเข้าใจว่าท่านสวเนี่ยก็ท่านก็เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง ท่านก็อาจจะหวังดีกับบ้านเมืองนะครับท่านคงมองว่าผมเข้าใจว่าท่านมองว่า ไม่ใช่อยู่ๆเป็นรัฐบาลแห่งชาติท่านอาจจะมองว่าถ้าประเทศมันติดลมเนี่ยหรือมีปัญหาขัดแย้งกันรุนแรงมากเนี่ยมันก็เคยมีการเสนอแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าวันนี้เราเราให้เป็นรัฐบาลตามปกติตามระบอบประชาธิปไตยดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้เพิ่งเลือกตั้งมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติพรรคอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งผมคิดว่า เขาคงจัดตั้งรัฐบาลได้ถ้าเขาจัดตั้งไม่ได้ก็เป็น พรรคอันดับสองตั้งไปซึ่งผมคิดว่ามัน มันเพิ่งเพิ่งเสร็จการเลือกตั้งมันก็ควรเป็นรัฐบาลตามปกติในระบอบประชาธิปไตยนะครับผมคิดว่าอย่างนี้มันมันน่าจะเหมาะสมกว่านะครับครับ
ก็มีการพูดกันว่าตัวแทนถ้าถ้ามันเกิดติดล็อกอะไรขึ้นมาเนี่ย ตัวแทนคือสองลุงรวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐที่ควรจะเข้าเป็นตัวแทนด้วย
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลไปนะฮะมันเป็นเรื่อง อนาคตที่ไกลมากนะครับผมเชื่อว่าวันนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็ก็ปกตินะครับไม่ได้ ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรนะครับแต่ว่า ในอนาคตเราก็ไม่ทราบใช่ไหมฮะแต่ว่าวันนี้ผมคิดว่า คือ มันเพิ่งเสร็จการเลือกตั้งนะครับผมอยากให้บรรยากาศการ จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเป็นไปด้วยด้วยดีนะครับแล้วก็ ตัวพรรครวมไทยสร้างชาติเองเนี่ยเราก็อยู่นิ่งๆนะครับเราก็ใช้เวลาตรงนี้ในการที่จะไป ทำให้พรรคเนี่ยเป็นที่นิยมมากขึ้นผมเมื่อกี้ก็เพิ่งเจอท่านเลขาธิการพรรคเลขาขิงก็ก็มีการคุยกันว่าในช่วงนี้เราก็ ก็ใช้เวลาอยู่กับพรรคให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ แล้วก็เฝ้ามองการจัดตั้งรัฐบาลก็ก็เอาใจช่วยนะครับเมื่อกี้เพิ่งเจอหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ผมก็ให้กำลังใจท่านนะฮะครับ
การที่สวจเด็จออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้มันไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณอะไรทางลับเกี่ยวกับวงในว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไร
ไม่ไม่ไม่มีหรอกครับปกติผมเห็นท่านสวจเดชท่านก็ ท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ท่านก็พูด มีเหตุผลทุกครั้งผมฟังท่านอภิปรายหลายๆครั้งท่านก็เป็นคนที่พูดตรงไปตรงมานะครับผมคิดว่าท่านก็หวังดีกับประเทศนะฮะท่านก็อาจจะมอง เป็นเรื่องของอนาคตนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับมีการจุดพลุจุดประเด็นมามาหลายครั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้มัน มันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับแต่ว่าปล่อย
หมายความว่าเราเราไม่ได้คาดหวังว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะจะเปลี่ยนมาเป็นฝั่งนี้แล้วใช่ไหมคะ
อ๋อคงเราไม่คาดหวังอะไรอยู่แล้วเรา รวมไทยสร้างชาติเรามีสามสิบหกเสียงเราก็ พร้อมที่จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไปนิดหนึ่งก็คือว่าผมเห็นใน ในข้อมูลของสื่อมวลชนเนี่ยนะแล้วก็ในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย ไป พูดระบุว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยมั่นใจว่ารวมไทยสร้างชาติเป็นรัฐบาลแน่ตรงนั้นน่ะ ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะฮะพลเอกประยุทธ์ไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยนะครับแล้วก็ท่านก็เป็นสุภาพบุรุษทางการเมืองนะครับท่านก็บอก เสมอนะครับว่าเราตามกลไกตามระบอบประชาธิปไตยก็ให้พรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเห็นในสื่อหลายๆสื่อแล้วก็เป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนแล้วก็ไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงนะครับตรงนี้ก็ฝากไปยืนยันไปด้วยนะครับว่าท่านไม่เคยพูดเรื่องนี้นะครับ
หมายความว่าที่มีข่าวไปว่าบอกให้พวกเราใจเย็นๆใจเย็นแล้วเราไม่ไม่มี
ไม่ไม่ใช่ครับใช่ครับ
wording นี้เลย
ไม่มีเลยครับท่านไม่เคยพูดประเด็นนี้นะครับท่านก็บอกว่า อ่าก็ต้องให้พรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งไปนะครับท่านไม่เคยพูดในเรื่องนี้ต้องต้องยืนยันตรงนี้ด้วยต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะผมเห็นมันสื่อสารกันออกไปมันคลาดเคลื่อนนะครับ
ถ้ากกตให้มีการเลือกตั้งใหม่ค่ะ แล้วก็พรรคก้าวไกลอาจจะได้รับผลกระทบจากคะแนนเสียงจะทำให้สสของทางรวมไทยสร้างชาติเพิ่มขึ้นมา และสามารถไปจับขั้วกับพลังประชารัฐร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล อันนี้มีความเป็นไปได้อยู่ใน
ผมว่านี้เป็นเป็นเรื่องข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 ้อกฎหมายนะครับซึ่ง สิ่งที่อาจารย์วิษณุได้ได้พูดผมก็จะอาจารย์วิษณุเป็น เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายท่านก็ให้ความเห็นว่าถ้าคำร้องเป็นแบบนี้ การวินิจฉัยก็ก็น่าจะกระทบแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าสุดท้ายเป็นเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญที่จะวินิจฉัยนะครับตรงนี้ก็ผมคงไม่ไปก้าวล่วงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ก็กลไกต่างๆมันมันก็เดินหน้าไปแล้วนะครับก็ต้องรอ วันนี้กกตก็ต้องก็ต้องพิจารณาไต่สวนนะครับหลังจากนั้นก็ต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าจะวินิจฉัยออกมาแบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งผมคิดว่าท่านก็ยึดต้องยึดหลักข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงอยู่แล้วนะครับ
ภายในรวมไทยสร้างชาติเองมีการวิเคราะห์กันไหมคะว่ารัฐบาลของก้าวไกลเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นก่อนแล้วถูกสอยทีหลังหรือว่าจะไม่ได้เป็นรัฐบาลเลย แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการปรับปรับขั้วในการ